โอ้ยดูเปลวไฟพุ่งมาก น่ากินมากเลยอ่ะโอ้ยเดี๋ยวมันนะมัน
น้องสตาร์พูดในนี้
ตรงหัวนะมันจะผุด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 เลยอ่ะโอ้โอ้โอ้โหทีนี้ถึงตาอะไรสตาร์นี่เขาเรียกว่าตัวอะไรคะ
น้องสตาร์พูดในนี้ กุ้ง
โอ้ยปลาหมึก
ปลาหมึก
ค่ะวันนี้น้องชาจะ
เป็นตลก โอ้ยเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่ทำไม สตาร์สวัสดีค่ะวันนี้น้องสตาร์เขาอยากจะกิน อะไรคะ
กุ้ง
กุ้ง
นี่
นี่อ้าวขนมหมดเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
คุณยายก็เลยนี่ได้กุ้งแม่น้ำมา
ไอเหยียบดิไอเหยียบ
นี่อุ้ยตัวใหญ่มากเลยอ่ะมีเล็กกับใหญ่ ทั้งหมดนี่ประมาณ
น้องสตาร์กินอะไรอยู่ในบ้านรู้ไหม
เนี่ย โลนึง
น้องสตาร์กู
ได้ไปกี่ตัวเอง1 2 3 4 5 6ตัวอุ้ยอุ้ยไฟ
เอา
อุ้ยดูเปลวไฟพุ่งมาก
หมาฝรั่งคืนไม่ได้นะคะ
อุ้ยอะไรคะอะไรนะคะ
หมาฝรั่งคืนไม่
อ๋อ น้องสตาร์กินหมดฝรั่งอยู่แต่กลืนไม่ได้นะคะเขาจะบอกแบบนี้นี่ตอนเนี้ยไฟลุกมากเลยขาแสบไปหมดแล้ว <laughs> ส่วนปลาหมึกนี่สีไม่สวยแต่อร่อยมากมันเป็นสูตรลับในการหมักของเรา มันจะออกหวานกรอบฉ่ำน่ากินมากเลยอ่ะอุ้ยเดี๋ยวมันนะมัน
น้องสตาร์พูดในนี้
ตรงหัวนะมันจะผุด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 เลยอ่ะโอ้โอ้โอ้โหทีนี้ถึงตาอะไรสตาร์นี่เขาเรียกว่าตัวอะไรคะ
น้องสตาร์พูดในนี้ กุ้ง
โอ้ยปลาหมึก
ปลาหมึก
เป็นตลกปะเนี่ย <laughs> ปลาหมึกตัวเบ้อเร่อเลย
พูดผิดค่ะ
อะไรนะคะ
ผิดมีโยเกิร์ตด้วย
โอ้มีโยเกิร์ตเขาพูดผิดเขาพูดผิดนี่ปลาหมึกตัวเบ้อเร่อเลย ว้าว
เมื่อกี้เราย่างกุ้งไปแล้วดูกุ้ง
น่ากิน ปลาหมึก 3ตัว ตัวใหญ่มาก
ดูกุ้งดิ
ใช่นู่นกุ้งอยู่นู่น ตัวใหญ่เบ้งเธอเลย ไหนกินแล้วเป็นไงคะ
ทีละครึ่งสิคะ
รสชาติเป็นไงคะ ทำไม
เยี่ยม
เยี่ยมมันทำไมมันเป็นไง อร่อยมากไหม
มาก
อร่อยมาก เดี๋ยวเราค่อยไปกินในบ้านอีกทีเนาะ
ไม่เอา
โอ้จะกินเลยเหรอ โอ้โหสุดยอดเป็นไงคะ คืออะไรคะ เป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง เต้นด้วยได้กินแล้วเต้นด้วย ตอนนี้ปลาหมึกกับกุ้งเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเขาว่าน
เราก็จะเข้ามากินในบ้านกันนี่
แล้วทุกคนคะ
คะ
ไฟทำไมอยู่ตรงนั้นได้
อ๋อ ก็ติดไว้ไงคะ <laughs> นี่กุ้ง ว้าววันนี้กุ้งแม่น้ำย่างนี่ปลาหมึกตัวใหญๆน้ำจิ้มซีฟู้ด
เมื่อกี้น้องส่ ตาเมื่อกี้น้องส
ค่ะ
ตากินไปแล้วปลาหมึก
<laughs> ชิมไปก่อนแล้วไง ส่วนนี้ก็คือกุ้งอบเกลือ เดี๋ยวขอตัวลาไปกินก่อนนะคะวันนี้ไม่เอาซะแล้ว
ไม่เอา ไปไหน
นี่กินโยเกิร์ตอีกแล้วขอตัวลาไปกินก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้น้องสตาร์กับพี่สมาร์ทด้วยนะคะ
เรื่องอะไรอยู่เลย
บ๊ายบายบ๊ายบายก่อน
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย <laughs> โอ้ยน่ากิน น้ำจิ้มซีฟู้ด
ไม่จบ